สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับให้น้องๆทั้งสามท่านได้ทักทายแฟนๆและพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดี Twilight นะครับผม สวัสดีพี่ๆสื่อด้วยครับ สวัสดีพี่ๆผู้ใหญ่สวัสดีพี่ยูทูบเบอร์ทุกคนนะ สวัสดีพี่ศิลปินด้วยนะครับ <laughs> วันนี้มาหลายคนมากครับ ตื่นเต้นมากครับ สวัสดีพี่คิวครับผม
สวัสดีน้องๆทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งได้เลยครับ
ครับผม
อ่าโหตื่นเต้นแทนนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของน้องๆทั้งสามคนหล่อไหมจ๊ะเฮ้ยหล่อแล้วมีเสียงแค่นี้เองเหรอ กรี๊ดเผื่อทางบ้านด้วยสิดังกว่านี้ได้เปล่ากรี๊ดให้กับปอร์เช่เลยเร็วกรี๊ดกับแจ็คกี้เลยเร็วกรี๊ดกับเติร์ดหน่อยเอาให้สุดๆไปเลย
เป็นเสียงพี่คิวแหบแล้วตอนนี้
ไม่เป็นไรพี่ทำได้ <laughs> เออมีคำถามเยอะแยะมากมายกลับมาครั้งนี้ถือว่าเป็นแทร็กที่สามในอัลบั้มของเราแล้วตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
โอ้เราอีกอีกไม่กี่นาทีทุกคนจะได้ดู
เต้นครับ
เอ็ม วี พร้อมกันแล้วครับผมก็ตื่นเต้นเพราะว่าอยากอยากให้ทุกคนรอดูว่าพวกเราจะสื่อเพลงนี้เป็นแนวไหนอะไรยังไงครับผม
อืมนะฮะแค่รูปภาพที่ปล่อยออกมาคลิปที่ปล่อยออกมาพี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแล้วก็มีความตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปด้วยว่าเฮ้ยมันจะเกี่ยวกับอะไรทำไมอ่ะมันมีอะไรแน่ๆในสามคนนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือลุคของทั้งสามคนดูโตขึ้นดูเปลี่ยนไป
ผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เฮ้ยทำไมอ่ะมันอั้นเหรอทำไมกรี๊ดแบบมันไม่ต้องเก็บขนาดนั้นนะโรงหนังเราไม่ได้ฉายภาพยนตร์ไงมันไม่ต้องเก็บก็ได้กรี๊ดได้นะกรี๊ดได้นะครับแจ็คกี้เลยครับเป็นไงครับกลับมาครั้งนี้แฟนๆคิดถึงมากๆคุณรู้สึกไงบ้างกับแทร็กนี้
ก็รู้สึกอ่าดีใจที่จะได้ปล่อยเพลงนี้ให้แฟนๆฟังได้ครับผมก็เอ่อผมเห็นอยู่วันนั้นที่ปล่อยตัวเขาเรียกว่าอะไรนะโปสเตอร์
เตอร์
ใช่ก็ขึ้นเทรนด์ทวิตก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ Twilight ทุกคนนะครับที่คอยพูดคุยถึง
ขอบคุณครับ
I Don't Miss You ของเรานะครับผมก็นอนไม่หลับเลยวันนั้น
ฮะ ครับ
ก็เลยเข้าไปทวิตด้วย
เอ้ยแต่ชื่อเพลงบอก
ใช่
I don't miss you สร้างอย่างนั้นแต่แฟนๆคิดถึงมากนะฮะเติร์ดล่ะครับเป็นไงครับ
ใช่
ก็ผมเห็นแฮชแท็กวันเดียวที่แจ็คกี้เห็นนะคือมันขึ้นแบบต่อกันข้ามวันเลยอะครับ ก็อยากจะขอบคุณ Twilight ทุกคนมากๆที่แบบรอให้กำลังใจพวกเราเสมอเลยไม่ว่าเราจะปล่อย track อะไรออกมาก็ดีใจมากๆครับ
อืมครั้งนี้ครับในเพลงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์อย่างพี่แทนลิปตา
ครับผม
นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าพี่แทนลิปตานี่เป็นอีกหนึ่งเจ้าพ่อเพลงรักติดชาร์ตเพลงไหนปล่อยออกมาก็ติดชาร์ตตลอดสามหนุ่มได้ทำงานกับพี่แทนลิปตาเป็นยังไงบ้างครับครั้งนี้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งฮะ
เราทำงานกับพี่แทนตอนแรกก็คือผ่านอินเทอร์เน็ตครับผมเราประชุมกันเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด แบบ
หนักๆอืม
ใช่ใช่แล้ว เราไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยแต่ว่าทางทีมและทางเราได้ได้คุยเรื่องคอนเซปต์ได้คุยเรื่อง main idea แชร์ไปแชร์มาส่ง demo ไป
ใช่
demo มาผ่านทางอินเทอร์เน็ตครับผม แล้วเขาก็เลยส่งเป็น draft มาเนื้อเพลงมาให้เราเอ่อดูว่ารู้สึกอะไรบ้างชอบตรงไหนไหมอยากปรับแก้อะไรตรงไหนไหมครับ
เหมือนเราเริ่มคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการทั้งหมดเลยตั้งแต่การเอ่อคิดคอนเซปต์ research นู่น research นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เล่าจากเรื่องราวของพวกเราเอง
ใช่
อ่า
จนพี่แทนได้ทำ draft มาแล้วก็ชอบมากๆเพราะว่ามันก็ดึงดูดทั้ง character ของพวกเราแล้วก็ character ของพี่แทนด้วย
ครับ
ก็พี่แทนก็เป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ที่เราอยากร่วมงานมาด้วยตั้งนานแล้ว แล้วพอเราได้โจทย์เพลงมาแล้วก็ไปติดต่อพี่แทนก็ ดีใจดีใจมากๆที่พี่แทนแบบมาร่วม produce เพลงนี้ให้เราก็ชอบมากๆครับ
อืมนะฮะที่สำคัญเลยเนี่ยพอฟังอย่างนี้แล้วทำให้ยิ่งอยากฟังเพลงนี้อยากดูมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับถึงแม้วันนี้นะครับพี่แทนเนี่ยจะไม่สามารถมาร่วมงานได้แต่จริงๆแล้วก็มาให้กำลังใจตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
นะครับส่วนช่วงเย็นเนี้ยก็ส่งแฟนมาแทนนะครับมาให้กำลังใจแทนนะแฟนของพี่แทนก็มาด้วยนะครับน้องพราวนะฮะจริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าการทำงานในครั้งนี้แน่นอนผมเชื่อว่า Twilight หลายๆคนเริ่มเดาออกแล้วว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับรักความรักเนี่ยแหละใช่ไหมฮะ
คุณมาถูกทางแล้วฮะคุณมาถูกทางแล้วเพราะว่าเอ่อเพลงของเอ่อ
เออ
First World One เนี่ย อี พี หนึ่งเอ่อเพลงที่ปล่อยไปก็ Life Ain't Nobody อย่างเงี้ยก็เกี่ยวกับความรักทั้งสองเพลงเพลงนี้ก็เกี่ยวกับความรักเช่นกันแต่ว่าจะเป็นความรักรูปแบบไหน
อืม
หรือว่าแบบ จะเป็นแบบไหนก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามกันครับน่าจะเป็น
โอ้
แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวจะได้ดูแล้วครับเนี่ย
แบบว่า ใช่ใช่น่าจะเป็น
อีกแป๊บเดียวพี่เองพี่ก็เดาไปด้วยพี่เดาว่าทำไมในรูปเช่ต้องมีผู้หญิงข้างหลังเอ้ยรูปนั้นก็ต้องมีผู้หญิงข้างหลังเฮ้ยแล้วทำไมสามคนนี้มีผู้หญิงเหมือนกันเอ้ย
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับผมไม่ทราบ
ไม่ทราบครับไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบ
ต้องต้องรอดูครับต้องรอดู
อ๋อพี่พี่ก็เดาไปด้วยไงเพราะพี่ก็ลุ้นไปด้วยไอ้อีกหนึ่งอย่างที่อยากรู้เลยทำไมเราต้องอยู่กันที่นี่ทำไมเราต้องมาอยู่กันในโรงภาพยนตร์ของ เอส เอฟ
คือด้วยการที่ทีมอะคุยหรือว่าทีมเสนอมาว่า
ฮะ
มีเพลงสามด้วยความที่เราได้คอนเซ็ปต์เพลงมาแล้ว
ใช่
เราอยากจะเล่าเป็นแบบเป็นฟิล์มเป็นการเล่าเรื่องมากกว่าเดิม
อ่า
จะเป็นการถ่ายแบบมันมีความ cinematic ที่มันเข้ากับโรงหนังอะไรหลายๆอย่างครับแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่ามันมี
อืม
detail หลายๆอย่างที่อยากให้ทุกคนดู แล้วพอถ้าเกิดดูจอใหญ่มันจะเห็น detail ได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยก็เลยคิดว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่มันเข้ากันดีแล้วอยากแบบ เป็นเป็นการ gala night อย่างเงี้ยรู้สึกว่าทุกคนจะ เพ่งกับมันจะสามารถดูมันได้อย่างตั้งใจได้ครับผม
เออ คือทุกอย่างมันมี meaning มันมีนัยสำคัญ เพราะถ้าเกิดคุณอยู่ในโรงหนังเนี่ย จุดเดียวที่คุณจะโฟกัสก็คือที่จอ
ใช่ครับ
และทุกอย่างที่คุณจะเห็นก็คือจอใน เอส เอฟ World เนี่ย ใหญ่ยักษ์อลังการ คุณภาพเสียงเนี่ยแบบ อื้อหือ คุณจะได้ดูโฟกัสกับตัวมิวสิกวิดีโอและเพลงเพลงนี้ได้อย่างดีเยี่ยม
ใช่ครับ
ถ่ายออกมาแบบ เฮ้ย ทำให้พี่คิดไปอีกแล้วว่า เอ็ม วี ไม่ได้แย่งกันใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ผมไม่รู้ว่าผมไม่พูดอะไรครับผม
เฮ้ย เออ พี่ก็ลุ้นไปด้วย ทไวไลท์บางคนก็ ก็ไม่รู้คิดมาทางเดียวกับพี่หรือเปล่า แต่พี่ก็แอบคิดไปด้วยนะ เออ นะฮะ อ้าว ไหนๆก็พูดถึงมิวสิกวิดีโอแล้ว เพราะนั้นวันนี้เราก็มีผู้กำกับมาอยู่ในงานของเราด้วย
ครับผม
ขอเรียนเชิญกันเลยดีกว่านะครับ พี่วัดของเรานะครับ คุณชัยวัฒน์เกษมนิธิโชคครับ ขอเสียงปรบมือดังด้วยครับ
เย
คร้ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
สวัสดีนะครับ พี่วัดครับ
พี่เท่เชียว
ครับ เทเลยนะครับ พี่วัดเชิญนั่งเลยนะครับ โอเค พี่วัดครับ ก่อนอื่นเลยคงต้องขออนุญาตถามพี่วัดกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับ โฟนอล็อก แล้วก็รวมไปถึงสามหนุ่ม TRINITY ด้วย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เอ่อก่อนอื่นเลยนะครับก็ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ โฟนล็อกก็แล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเอ่อต้องยอมรับว่ากดดันมากครั้งแรกครั้ง
ครับผมครับผม
ครั้งแรกที่ครั้งแรกที่ที่ได้รับโจทย์เลยนะครับ ก็คือกดดันมากครับ
ฮะ
เพราะว่าเพลงมันเพลงมันสำหรับผมมันเป็นเพลงเพลงรักที่
อืม
ที่เศร้าประมาณหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาพี่ทีมงานบีบผมด้วยกัน
อืม อ่าอ่านี่ไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง
เปิดเอ็ม วีก่อนหน้า
พี่วัดมาแล้วไง เออเออ
อ๋อพูดไม่ได้ใช่ไหม
ขัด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 
ผมนี่ก็ ผมนี่ก็เขี่ยไปเยอะ น้องก็ไม่หลุด พี่วัดมา ไปก่อนเลย ไปคนแรกเลยเออเออ
โอเคโอเคโอเคก็ก็พี่ๆก็บีฟด้วยการเปิด เอ็ม วี ก่อนหน้านั้นข่มขวัญผมก่อนเลยครับผม
เออเออ เออ
ก็แบบว่าโอ้เราก็เราก็เอ่อตกใจนะแล้วก็กดดันที่แบบเออทุกๆทุกๆเพลงของ TRINITY ที่ปล่อยออกมาคือทุกคนตั้งใจมากแบบมีความผมเห็นแววตาของทางทางทีมครีเอทีฟทางพี่อู๊ดเองระหว่างระหว่างทางที่ที่
อืม ครับ
brief แล้วก็คุยกันก็คือแบบผมเห็นความเป็นความเป็นแบบตาเป็นประกายประกายอ่ะ
อืม เออ
เออในการในการในการที่อยากจะให้เพลงนี้มันออกมาดีอะ
เออ
ครับก็
เรียกได้ว่าเป็นเพลงเป็นมิวสิกวิดีโอแต่ถ่ายทำกันเป็นภาพยนตร์เลยว่างั้นเถอะ มันค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ลึกลงไปขนาดนั้น
ครับผมครับ
ความรู้สึกแรกแน่นอน คุณเป็นผู้กำกับมากำกับ เอ็ม วี คุณต้องฟังเพลงก่อน
ครับ
ความรู้สึกแรกที่ได้ฟังเพลง I Don't Miss You คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ พี่วัดครับ
อืมโอเคครับผมจะพูดยังไงให้ไม่ spoil ดี
ลำบาก ตอนนี้นี่คือ
เราเรากำลังคิดอยู่ว่า
ตอนนี้กำลังกังวลกับคำตอบของตัวเองอยู่ใช่ไหม
คนไหนใช้ได้บ้าง
ผม ผมผมก็อยากจะใช้มุกแบบน้องๆว่าไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้บ้าง
เออ
แต่ว่าก็ เอ่อ
ก็ไม่ได้อีก
ได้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 ประมาณหนึ่งได้ประมาณหนึ่งได้
ได้ได้ได้
อ่า
ประมาณหนึ่งก็
ความรู้สึกแรกที่ได้ฟังเอาความรู้สึกก่อน
ใช่ สำหรับผมก็มันเป็นโจทย์ที่ challenge มากครับในความที่ในความที่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ค่อนข้างเป็น beat ที่ที่ไม่เคยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยินจากจากจาก TRINITY มาก
เออ
ในนี้ก็รู้สึกว่าเออเราจะเราจะเล่าเรื่องยังไงดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ด้วยความที่แบบเออโยนมาอีกว่าเป็นแบบอยากให้มีความแบบอยากจะ
ฮะ
cinematic มากขึ้นนะ
อืม
อยากให้น้องน้องๆรู้สึกว่าน้องๆแบบเอ่อเนี่ยผมเล่าไม่ได้ละ
เออเอออ่ะ
ก็ประมาณนี้คือ
งั้นคำถามต่อไปผมคงถามไม่ได้
พี่วุฒิโยกตัว
เออเออคำถามต่อไปที่ผมจะถามว่าไอเดียการตีความออกมาทางภาพเนี่ยจะตีออกมาในรูปแบบไหนอ่ะผมข้ามเลยแล้วกัน
ดีครับดี
เพราะว่าผมรู้ว่าพี่คงจะตอบยากนะครับเอออ่ะเอางี้สามคนครับทำงาน
ครับ
ครับ
กับพี่วัดแล้วถ่าย เอ็ม วี ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันเลยอ่ะก็เป็นวัน meeting เนาะก็ความจริงผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่แบบพี่วัดมาเอ่อแชร์ไอเดียให้ดูทรีทเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่า เออพี่วัดแบบทุ่มเทกับงานนี้มากจริงๆเพราะว่าแบบมีการแบบใส่พวกอะไรบางอย่างลงไป
ครับ
ใช่
อะไรที่เราจะไม่บอกเราจะพูดว่าอะไรบางอย่างนะ
อะไรบางอย่าง
ใช่ครับ
โหเอาซะเมื่อกี้พี่ลุ้นเลยนะแจ็คกี้อะไรเอาไปเออเออ
แล้วคือวันถ่ายจริงอ่ะเราก็เหมือนเราได้ work แล้วเราก็ได้เห็นมุมมองก็คือวันที่เขาโชว์ทรีทเมนต์หรือโชว์อะไรต่างๆมาเราได้เห็นวันจริงว่าเขาเอามุมมองนี้มาใส่ในการถ่ายของเขายังไงนะครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าเราชอบ way นี้นะเรารู้สึกว่ามันแบบเนี่ยอีกไม่กี่นาทีนะครับเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นกันนะมันมันจะมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจและดึงดูดมากขนาดเราเป็นคนเล่นเองเรายังเรายังดึงดูดไปกับมันเลยครับผม
เออเออ ครับผม อืมอืม ไอ้คำว่าอะไรบางอย่างนี่มันอยู่ในเนื้อเพลงไหม
อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับ
ครับผมผมเริ่มผมเริ่มอยากรู้เออเออ
ก็คือเป็นการสัมภาษณ์ที่ไม่บอกอะไรเลยนะครับตอนนี้
ครับผมเป็นการสัมภาษณ์ที่อึดอัดกับพิธีกรเหมือนกันนะครับเออพี่วัดครับ
ครับครับ
พี่ฝากเลยแล้วกันครับ
ครับผม
ผมว่าพี่คงพูดอะไรต่อไม่ได้แล้วพี่ฝาก เอ็ม วี ตัวนี้เลยแล้วกันครับ
โอเคครับ
ที่เรากำลังจะ premiere และ world premiere ครั้งแรกในโลกเนี่ย
โอเคครับก็อยากให้ฝากติดตามนะครับ เอ็ม วี เพลงนี้แล้วก็ตั้งใจดูครับถ้าว่ากระพริบตาแบบเดียวก็คือแบบอะไรวะไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็
ฮะ
ใช่ใช่
ครับครับ
ใช่แต่ว่าตั้งใจทีมงานตั้งใจมากครับพี่พี่ โฟนอล็อกตั้งใจมากทีมงานทีมงานทีม production ทีมทุกทีมที่เป็นเบื้องหลังแล้วก็ทีมแม้แต่น้องๆ TRINITY เองก็ทุ่มเทมากครับเราเราเราถ่ายกันใช้เวลานานแล้วก็แล้วก็เก็บงานมันมานานครับก็อยากจะฝากให้ได้ติดตามกันครับผม
ครับผม
ครับผม
นะฮะขอบคุณพี่วัดมากๆครับขอเสียงปรบมือนะกับพี่วัดผู้กำกับของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่วัดได้พักผ่อนก่อนนะครับส่วนน้องๆ TRINITY ยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่อึดใจ เราจะได้ดูนะฮะคนที่อยู่ที่นี่ เอส เอฟ World Cinema คุณจะได้ดูก่อนใครกับ World Premiere เอ็ม วี ตัวนี้จาก TRINITY เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราจะขอเรียนเชิญนะครับ TRINITY ถ่ายรูปสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเวลานี้เริ่มใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับเดี๋ยวทีมงานเก็บเก้าอี้กันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
และย้ำนะครับ
ครับ
Twilight ที่อยู่ที่นี่รวมไปถึงที่ชมไลฟ์อยู่ทุกช่องทางนะครับ อย่าลืมติดแฮชแท็กนะฮะ I don't miss you underscore gala night นะครับ และหลังจากหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับเมื่อเรามีการ World Premiere เอ็ม วี I don't miss you แล้วผ่านทาง YouTube 4NOLOGUE นะครับ คุณจะต้องติด แฮชแท็กใหม่ก็คือ I don't miss you underscore gala night และตามด้วย เอ็ม วี นะฮะ โอเค ถ่ายรูปกันสักนิดหนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ คุณอนุวัฒน์วิเชียรรัตน์นะครับประธานกรรมการบริหารบริษัท 4NOLOGUE จำกัดนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณวุฒิของเราด้วยนะครับ ผู้ที่ กุมความลับทั้งหมด นะฮะทำอะไรที่มีแต่ความลับนะครับ และตอนนี้ก็ลามไปถึงน้องๆและลามไปถึงผู้กำกับแล้วที่พูดอะไรไม่ได้เลยนะครับเราจะได้เห็นพร้อมกันแหละครับนั่นคือความตื่นเต้นที่จะเกิดขึ้น และมันถึงเกิดความคิดถึงจากเหล่า Twilight นะครับพี่วุฒิยังอยู่บนเวทีนะครับลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญนะครับ partner ของเรานะครับขอเรียนเชิญครับคุณพิมพ์สิริทองร่มโพครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท เอส เอฟ Corporation จำกัดมหาชนครับขอเสียงปรบมือดังนะครับ เตรียมตัวก่อนนะครับ เอาละครับ ทุกท่านครับ และแน่นอนครับตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่